ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมก้าวสายขาวนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ฮะ เรา <laughs> ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างนะฮะ ทางผมหรือทางเอ่อทางผมนี่แหละ ผมไม่ค่อยมีเวลาว่าง ช่วงนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้นะ นิสัยจะติดแบบชอบพูดผิดๆถูกๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ที่พูดผิดถูกๆนะครับ ก็ใครฟังก็ <laughs> ฟังให้ดีๆนะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยว่างมาทำคลิป แต่ผมมีแนวทางว่าอนาคตเนี่ยผมจะ เปลี่ยนวิธีการ แนวทางในการอัปเกรดของนะครับ ยังไงนั่นเหรอ ก็ผมจะอัปเกรดของในการที่ว่าจะไม่มีของมานะครับ สอนว่าไอเทมตัวนี้ drop ที่ไหน เพื่อให้มันเป็น อ่าเป็นไกด์ให้กับผู้เล่นใหม่ๆ ที่อาจจะเพิ่งโหลดเกมนี้มาเล่น หรืออาจจะเป็นผู้เล่นเก่า หรือบางคนที่เป็นผู้เล่นเก่า แต่ว่า แบบเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับไอเทมพวกนี้ว่าอยู่ที่ไหน ใช้เว็บ แต่บางคนก็ขี้เกียจไปเปิดเว็บ มาเปิด YouTube ดูดีฝ่าไม่ง่ายฝ่าอะไรอย่างเงี้ย มันง่ายกว่าบางที บางคนไม่ได้จำ map อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี นะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับผมด้วย เพราะว่าตอนเนี้ยมีระบบ Preview แล้วนะครับ มีระบบ Preview ให้ดูว่าไอเทมนี้พออัปเกรดไปแล้วมันเพิ่มอะไร เพิ่มอะไร เพิ่มอะไรบ้างนะครับ มันก็เลยทำผมอะบอกบอกแค่ไอเทมที่ไป drop ว่าไป drop จากที่ไหนก็พอ มันก็โอเคนะครับ ใช้ได้ แต่ยกเว้นไอเทมสำหรับบางชิ้นบางอันนะที่ผมจะ ที่มันเอ่อที่ผมจะไป drop มาอัปเกรดให้ดู เพราะว่ามันเปลี่ยนรูปร่างนะครับ จะได้ดูจะได้เห็นกันพร้อมๆกันว่ารูปร่างมันเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับ เออแล้วมีอย่างหนึ่งช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างใช่ไหมแล้วผมไปเจอคนคนหนึ่ง ไปเจอกลุ่มหนึ่งมากฝ่า นะครับ ก็ขอบคุณนะฮะที่ยังดูช่องผมอยู่นะครับและติดตามช่องผมอยู่เนาะเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างมาทำคลิปเพราะผมต้องทำงานเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวัยทำงานนะครับ ผมไม่ใช่วัยเรียนนะ ถ้าผมเป็นวัยเรียนเนี่ยผมมีเวลาว่างเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ผมเป็นวัยทำงานนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างเยอะเท่าไหร่นะ ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ก็เวลาที่จะมาเวล เวลาที่จะมาทำไอ้นู่นไอ้นี่เนี่ยไม่ค่อยมี และตัวที่ยืนอยู่ข้างผมนี่ก็คือ เอฟ ซี Arena ซึ่งเป็นตัวที่ผมทำมาตั้งแต่ยุคก่อนที่ผมยัง live stream อยู่นะครับ ก็คือเป็นยุคที่ ผม ทำเป็นตัวนักแปรธาตุตอนนั้นยัง live stream อยู่นะครับ ไม่ได้อัพเวลผลิตการแปรธาตุเลยนะครับ อุ๊ย มีใครนะ <laughs> ผมไม่ค่อยได้อัพผลิตเวลการแปรธาตุเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาทำแล้วนะครับ ก็พยายามหาเวลาเคยไปเกษียณมาทำนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยไปถามป้าเฟิร์นว่าอะไรเงี้ย ไปถามช่องซากุระฟูบุกินะฮะ ผมถามว่า เอ่อ มันต้องเริ่มจากอะไรก่อนในการผลิตนะครับ ถือว่าการผลิตเนี่ย ใครทำไปแล้วเนี่ยเวลตันแล้วเนี่ย บอกเลยว่าเขาทำแต่ละคนเนี่ยไม่เคยผิดหวังนะครับ ทำกำไรให้เขาได้มากโขอยู่นะครับ มากเลยแหละ เรียกว่ามากเลยอ่ะ แต่ต้องมีความขยันด้วยนะ ต้องบอกความขยันด้วยนะฝ่าเราจะทำการผลิตนู่นนี่นั่นโน่นได้นะครับ เพราะการผลิตเราทำอะไรได้บ้าง เรามีอาวุธหลายชิ้นมากมายครับที่เราได้จากการผลิตเนาะ โดยที่เราแบบ ใช้มันตลอดมาโดยที่เราไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ก็จะมี เออหลักๆที่คนใช้กันบ่อยก็จะเป็น Dragon Claw เทตาเมน มูรามาสะ มาซามุเนะนะครับ ประมาณนี้ที่เห็นผลมากที่สุดนะครับในการผลิต และณปัจจุบันนี้มันก็มีมาอีกหลากหลายมากมายเลยนะครับผม แต่ถึงบางอย่างมันจะสู้ไอเทมด้านนอกที่มัน drop จาก monster หรือจากบอสที่เอามาอัปเกรดไม่ได้ก็เถอะ แต่ถือว่า อัพทำไว้แล้วจะไม่เสียเสียแรงเปล่า ไม่ทำไว้แล้วไม่เสียแรงเปล่า ช่วงนี้ผมก็มาทำหาเวลาว่างนิดหน่อยก็มาทำนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี อนาคตผมไม่รู้ว่าจะทำไปได้ไกลแค่ไหน แต่ก็ต้องพยายามหาเวลามาทำแล้ว จะเวลตัวละครตัวอื่นด้วย ต้องพยายามหาเวลา เบียดมาว่า เอ้ยวันนี้เราจะทำการผลิตนะไว้วันนี้เราจะเวลนะอะไรอย่างนี้ แล้ววันนี้เราจะไป drop ของวันนี้จะมาอัดคลิปนะ ผมต้องจัดตารางเวลาแล้วเดี๋ยวนี้เพราะไม่งั้นเนี่ยช่องผมจะไม่มีคลิปลง แล้วคนที่ติดตามผมอยู่คือแบบว่า พี่ไม่ไม่ลงคลิปสักทีไม่เป็นสัปดาห์แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมไม่ลงคลิปเป็นสัปดาห์นะครับ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะ เออ ผมจะพูดเรื่องอะไรนะ ผมจะพูดอย่างหนึ่งก็คือ ผมไปเจอคนกลุ่มหนึ่งก็คือมาเจอผมบอกว่า เฮ้ยพี่ผมจำชื่อพี่ได้พี่ทำ YouTube อยู่ผมจำพี่ได้ผมเพิ่งดูคลิปที่อยู่ ผมก็เลยมาทำการเปลี่ยนชื่อตามคลิปพี่เนี่ยเฮ้ยอันนี้คือขอขอบคุณมากนะครับ ที่ดู ช่องผมแล้วเอามาทำต่อก็คือ มาเปลี่ยนอาชีพเพราะดูจากช่องผม อันนี้ขอขอบคุณนะครับ เพราะว่ามีใครหลายคนก็ทำแล้วแหละนะครับ แต่ก็ขอขอบคุณนะครับ เดี๋ยวอนาคตผมจะรีเมคใหม่ให้นะครับ เพราะว่ามันคลิปมันยาวใช่ไหมผมจะรีเมคให้มันคลิปสั้นๆลงนะ แต่ตอนนี้ก็ดูคลิปยาวไปก่อนแล้วกันนะครับ ขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้รีเมค เพราะว่าคลิปเก่าๆเนี่ย ผมยังงงอยู่เลยว่าตอนคลิปก่อนๆเก่าๆที่ผมทำเนี่ย คือเสียงผมมันเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วปัจจุบันนี้คือเป็นอีกแบบหนึ่งโอ้โหแบบ <laughs> แต่ก่อนนี่คือกูเหรออะไรอย่างนี้ <laughs> แต่ก่อนคือกูเหรอ <laughs> คือแบบว่าเออช่วงทำคลิปแรกๆนะ คนเรามันจะเป็นอย่างนี้นะครับในการแสดงออกเนาะแต่พอหลังๆพอเริ่มทำไปหลายๆคลิปเขาเนี่ย มันเริ่มเกิดความชำนาญครับทุกคนแล้วก็เริ่มแบบ พูดนู่นพูดนี่แบบโอ้โหออกทะเลไปไกลเลยแล้วตอนนี้คลิปไม่ปาไปกี่นาทีแล้วเนี่ยโคตรออกทะเลเลย <laughs> นะครับ เป็นอย่างนั้นกันทุกคนครับผม ผมก็เป็นเป็นจนแบบ ผมไปดูช่อง YouTube คนหนึ่งคนนู้นคนนี้นะครับ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาอีกว่า เออ มันทำยังอ่าแบบทำไงให้คลิปมันสนุกทำไงให้คลิปมันแบบมีคนดูเข้ามาเยอะๆทำอะไรมันเป็นอย่างนี้ เราลองทำแต่ละสไตล์ดูว่าสไตล์ไหนมันคือเราอะไรเงี้ยผมก็เลยได้สไตล์ผมมาเป็นอย่างนี้นะ ก็ขอบคุณนะที่คนติดตามตอนช่วงที่แบบดูน่าเบื่อของช่องผม แล้วก็ มาแบบมันดูเป็นเป็นอะไรที่บันเทิงขึ้นในปัจจุบันนะครับ ดีมากครับผม แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนผมด้วยฮะที่ให้ผมแบบมีบทอะไรทำคลิปแบบบันเทิงขึ้นมาคลิปหนึ่งอ่ะ โอ๊ยขอโดนไม้ <laughs> ผมไม่ก็ได้ทำคลิปอะไรบันเทิงเท่าไหร่นะ แต่ถือว่านี่ก็ถือไปได้ที่บันเทิงดีนะนะครับผม โอเค เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันดี คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าวันๆทำอะไรกันนะครับผม อืม จะพูดหลายรอบแล้วลืมพูด ก็ผมไปเจอคนกลุ่มหนึ่งนั่นแหละที่ผมบอกนั่นแหละครับ บอกว่าเขาอุตส่าห์ดูคลิปผมแล้วมาทำอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นใคร ขอขอบคุณกลุ่มนี้มาก ตอนนั้นเขาบอกว่าอยากออกคลิปสักคลิปหนึ่งซึ่งผมไม่มีเวลาได้ ผมไม่ได้อัดคลิปตอนนั้นก็เลยแบบ อ่ะอย่างน้อยพวกเองก็ได้ขึ้นคลิปของฉันแล้วนะ <laughs> จะหน่อยพวกเองก็ได้ขึ้นคลิปของผมแล้วนะ โอเค ขึ้นคลิปของฉันแล้วนะ ก็โอเคนะครับ ขอขอบคุณมากสำหรับคนกลุ่มนี้นะ ผมแคปรูปพวกเขาไว้นะครับ ผมก็ไม่ได้อัดคลิปแต่มีโอกาสได้แคปรูปพวกเขาไว้ ปัจจุบันเนี่ย Iruna เนี่ยมีคนเล่นค่อนข้างน้อยพอช่วงนี้มันอ้าวมีใครวิ่งตัดหน้ากล้องเมื่อกี้ <laughs> วิ่งเล่นเหรอนั่นอะ <laughs> ก็ ไม่ค่อยมีใครเล่นเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเห็น player ใหม่ๆเท่าไหร่นะ เห็นแต่ player เก่านะครับ ซึ่งตอนช่วงเนี้ยผมก็มาเวลผลิตเนี่ย ผมก็เห็น player เก่าๆ เห็นเอ้ย player ใหม่ๆ หรือ player เก่าเนี่ยแหละ วิ่งมานะครับ ผมวิ่ง quest ซึ่งเขารู้นะฮะว่าต้องทำอะไรก่อนอะไรหลัง แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่าต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังนะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการเก็บเลเวลสัก ส่วนหนึ่งแล้วกันนะฮะว่า เราจะทำตามสิ่งที่เขาสอนใน YouTube ทั้งหมดเลยไหม บางคนก็อาจจะบอกเราในแง่ที่ว่า เป็นตามระดับขั้นตอนว่าเลเวลนี้เลเวลนี้เลเวลนี้ไปถึงเท่าไหร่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  แต่สุดท้ายท้ายที่สุดฮะ เราก็ต้องมาบรรจบที่ว่า เราจะบรรจบตรงที่ตรงไหนกันล่ะครับ เราจะบรรจบตรงที่ว่า ตัวเราเป็นยังไง <laughs> ไม่งงนะ คือตัวเรามันอัพอะไรมา ตัวเรามันใส่อะไรมา ตัวเรามันมีอะไร ตัวเรามันแบบมันเป็นยังไง เราต้องเลือกที่เวลให้เหมาะกับตัวเองครับผม ซึ่งการเป็นนักฆ่าหรือการเป็นนินจาอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีที่เวลแต่ละที่ที่มันแตกต่างกันไป และส่วนตัวผมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยุคที่อยู่ในยุคเก่าแก่นะฮะ ซึ่ง มันก็ไม่ได้เก่าแก่มากหรอก แต่มันเป็นผู้เล่นแบบหัวสมองเก่าอ่ะ <laughs> คือ เราจะไม่ไปในที่เวลที่มันเป็น top งงไหมผมไม่ได้ไปที่เวลที่เป็นเป็น top นะครับสำหรับบางอย่างที่ผมต้องไปที่เวลที่เป็น top จริงๆ เพราะว่าผมสิ้นคิดไง ตอนนั้นผมสิ้นคิดคือผมแบบคิดไม่ออกว่าจะไปเวลที่ไหน ผมก็เลยไปเวลที่เป็น top top แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆเราก็ได้ไปเจอคุยพบปะกับคนที่เล่นอยู่ในเกมเดียวกันอะไรอย่างนี้ เราจะได้ข้อมูลอะไรใหม่ๆมาก็ได้ แต่ผลสุดท้ายที่ไปก็คือมีแต่คนยืนเวลเฉยๆกัน ผมก็เลยแบบเออน่าเบื่อ ผมก็เลยออกมาเวลข้างในป่าดีกว่านะ ประมาณนั้นนั่นแหละ ซึ่งหลักการที่ผมใช้เวลนะฮะก็จะมีด้วยกันประมาณสี่ข้อนะฮะที่ผมเป็นตัวตัดสิน ว่าผมจะ เลือกที่เวลยังไงนะครับ อันดับแรกเลยฮะที่ผมเลือกมานะครับอันดับแรกที่ผมคิดก็คือ การเลือกที่เวลให้เหมาะสม การเลือกที่เวลให้เหมาะสมนี่คือเราเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเราที่สุด หมายถึงยังไงเหรอเราเล่นอาชีพพระเราเล่นอาชีพพจน์หรือเราเล่นอาชีพอะไรต่างๆนานาพวกเนี้ยมันจะไปมันจะไปที่เวลที่เป็นที่หลักๆของแต่ละคนไม่ได้นะครับ ก็คืออย่างเช่นเราเป็นพระเนี่ยเราจะมาเวลที่เต่าไฟ เราก็ตีมันไม่ค่อยตายใช่ไหมเราไม่มี skill ด้วย เราทำยังไงได้บ้างนะครับเราเวลธรรมดาจาก monster ธรรมดาไปถึงเลเวลยี่สิบเนี่ยมันง่ายนะครับแต่การที่เราจะเวลไปถึงห้าสิบหรือว่าเวลขึ้นไปประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเนี่ยมันค่อนข้างยากสำหรับอาชีพพระนะอาชีพพระที่ผมเคยทำเนี่ยผมจะเวล skeleton จนถึงประมาณเวลสี่สิบนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบเลยก็มีนะครับแล้วก็หกเออประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเนี่ยผมก็จะเริ่มไปหาที่เวลที่อื่นที่มันพอจะไหวนะครับสำหรับพระเนาะตอนนั้นผมจำไม่ค่อยได้ผมเป็นพระแล้วผมทำอะไรบ้างแต่ที่จำได้ก็คือผมถึงห้าสิบแล้วผมไปเวลไปผมถึงห้าสิบที่ skeleton นี่แหละเพราะผมตีที่อื่นไม่ไหวผมมีแค่ skill เดียวอ่ะแล้วพอเป็นพระแล้วมันไม่มี skill อื่นเลยอ่ะผมก็เลยต้องไปผมของผมก็ไม่ค่อยมีด้วยมันก็เลยมาเข้าอยู่ที่ตรงส่วนที่สองว่าไอการเลือกที่ที่เหมาะสมนี่คือเรายังเลือกไม่ถูกเลยนะครับเรามองข้อสองกันดีกว่า status เราไปทางไหนนะครับ status เราไปทางไหนอย่างเช่นเราเป็นพระเราอัพ Int เราอัพ Int เราอัพ Vit เราอัพ Def อะไรประมาณเนี้ยซึ่งเรามองว่าอะไรมันอัพไปเยอะมากที่สุดนะครับอ่ะไอตรงเนี้ยที่ผมมองตอนนั้นที่ผมเลือกที่เวลได้ง่ายที่สุดก็คือจะเป็นตัวนินจานะครับนี่จะมองเห็น status ได้ชัดเจนมากเพราะว่าผมอัพ เอ จี กับ cri นะครับอัพอยู่สองอย่างนี้นะครับตันอยู่สองอย่างนี้เพราะฉะนั้นที่เวลมันเล่นเลือกง่ายมากเราเลยไปได้ทุกที่นะครับอย่างเช่นผมเวล skeleton หนึ่งเวลสามสิบเนี่ยผมเปลี่ยนที่มาเวลที่เต่าไฟตั้งแต่เลเวลสามสิบถึงห้าสิบหกสิบได้นะครับแล้วก็เดิน quest นิดๆหน่อยๆแล้วก็เปิดถ้ำเมืองมืดได้ปุ๊บผมก็เข้าไปเวลที่เมืองมืดเลยจนถึงประมาณหกเอ่อหกสิบฝ่าจนถึงประมาณแปดสิบ up ถึงหนึ่งร้อยก็ทำได้นะครับผมเลือกที่เวลที่เข้ากับเหมาะสมนะครับพอเลือกที่เวลที่เหมาะสมได้แล้วเราก็เลือกที่เราก็ดูที่ status ของเราว่าเราไปทางไหนอย่างเช่นพระที่ผมได้บอกไปนะครับเพราะผมอัพ Int Vit Def นะครับไปเลือกที่ไหนอย่างเช่นเราอัพ Def เยอะอะไรเงี้ยเราไล่ค่อนข้างไวนะครับเราก็สามารถที่จะมาตีที่เต่าได้หรือว่าเราจะไปตีที่อื่นก็ได้ตอนผมเวลขมังเวทนะครับผมอัพ Int เยอะและผมเอ่อไม่ได้อัพ Def เท่าไหร่นะครับก็เลยมีแล้วแต่ของแต่ทีเนี้ยมัน ผมจะว่าไงดีล่ะผม status เป็นอย่างนั้นนะครับผมก็เลยเลือกที่เวลที่ว่าเวลเต่าไฟไม่ได้เพราะว่า skill น้ำแข็งของผมมันช้าใครเล่นขมังเวทใครเล่นขมังเวทตอนที่เป็นจอมเวทเนี่ยจะชัดเจนที่สุดจะรู้เลยนะครับว่านะ skill น้ำแข็งนี่มันช้าถ้าเราไม่มีของเนี่ยเราค่อนข้างจะไล่ช้าด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ของแต่ก่อนที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นเพิ่มการไล่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้จาก quest นะครับเพิ่มการไล่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เร็วมากเลยนะก็แต่ก็ยังไงก็ใช้ skill น้ำแข็งช้าอยู่ดีนะครับแต่ใช้ skill ไฟค่อนข้างไวนะครับผมก็เลยเปลี่ยนที่เวลไปเป็นเวลที่เต่าลมเอ้ยเต่าลม <laughs> เต่าลม <laughs> ก็ขออภัยอะคือผมไปเล่นเวลที่ถ้ำลมเออถ้ำลมแถวเมืองโซเฟียคือตัวพวกนกนะครับไอแถวทางบอสตุมนั่นแหละนะครับตีกับพวกนกพวกนั้นแหละเป็นพักใหญ่เลยนะฮะ ผมเคยทำคลิปอยู่ช่องเก่าของเพื่อนผมด้วยนะฮะก็คือเป็นช่องของชัดเออเป็นช่องของไอ้ชัดนะครับ ช่องของชัดนะเพื่อนผมเองนะครับตอนนั้นชื่อช่อง เค ไอ เอส Channel ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นนะ นั่นแหละตอนนี้เป็นช่องของเพื่อนผมเต็มตัวแล้วนะฮะผมก็เลยมาทำช่องแยกของผมเองเรียบร้อยก็คือตอนนั้นผมทำที่เวลที่เวลที่ไวฝ่าเต่าไฟ ไวฝ่ามากนะครับ คือเราเป็นขมังเวท เราตีเต่าไฟค่อนข้างช้าเพราะ skill น้ำแข็งเราไม่แรงนะครับเราใช้ skill ไฟไปตีที่นู่นนี่ฝ่าเร็วกว่า นะไม่มีคนแย่งเราได้ item มาขายด้วยดี นะครับ ทีเนี้ย ไอ้เรื่อง status เนี่ย พอเรื่อง status จบปุ๊บมันมาอยู่ที่เรื่องอาชีพที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับแต่ละอาชีพมันที่มันต่างกันนะ นะครับ ความเข้าใจในอาชีพนะครับผม ความเข้าใจในอาชีพ นะครับเพื่อความได้เปรียบของเรานะครับผม อ่าเราเข้าใจในอาชีพเราได้เปรียบยังไงนะครับอย่างเช่นเราเล่นจอมดาบเราจะเล่นจอมดาบเนี่ยเราเป็นอาชีพอัศวินเนี่ยเรามี skill อะไรค่อนข้างจะมี skill double หรือว่า skill แบบ เราตีแรงอะไรประมาณนี้หรือเรามีโอกาสแทงได้มากเนี่ยเราได้เปรียบเรื่องอะไรเราเอาข้อนั้นครับของแต่ละสายอาชีพเราลองมาดูซิว่าเราเข้าใจเรื่องอาชีพตัวนี้เข้าใจแบบถี่ถ้วนหรือยังอ่าเราก็จะได้ มีแบบเอออย่างเช่นผมจากเป็นนินจาเนี่ยเราเข้าใจในอาชีพนี้ว่า เออมันมี AGI นะมันมี crit นะมี strength นะอะไรอย่างนี้แล้วมันมีดีอะไรมันหลบหลีกดีอ้าวเราเข้าใจในอาชีพนี้ แล้วตอนเราเป็นนินจาปั๊บอ้าวเรามีแลกแยกร่าง โหทีเนี้ยเราเวลที่ไหนก็ได้ครับ easy แต่ก่อนนี่คือตีธรรมดาครับ easy มากๆแต่ก่อนตีธรรมดานะแต่ณปัจจุบันนี่คือมันปรับใหม่แล้ววิธีการเวลมันก็จะเปลี่ยนไปนะเราต้องเข้าใจในอาชีพเราก่อนนะว่า อะไรมันปรับเปลี่ยนอะไรมันมีอะไรเปลี่ยนไปไหม ส่วนตัวพระนี่บอกเลยนะครับว่าช่วงหนึ่งอ่ะมันสามารถไปใช้ของสะท้อนได้ซึ่งพอมันเปลี่ยนเป็นของสะท้อนปุ๊บ มันจะเวลสบายครับก็คือเราลากแค่มอนอย่างเดียวแล้วเราพยายามอย่าให้เราตายเราต้องกระตือรือร้นนิดนึงว่าเราอย่าเราอย่าตายเพราะเราสามารถสะท้อนได้ดี เพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นพาสะท้อนเราอัพเลือดเยอะนะครับเราอัพเลือดเยอะเราอัพ INT เยอะนะครับและค่า DEF ด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่ดีนะครับเพราะว่ามันสะท้อนได้ดีมากแล้วแรงด้วยยิ่งอัพ INT หรือค่าเวทเราเยอะนี่สะท้อนแรงมากนะบอกเลย สะท้อนทีนี่คือแบบจุกเลยนะ monster นี่จุกเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องอัพเลือดเยอะด้วยและเราต้องพยายามขยันไล่เวทเพื่อ heal ตัวเองนิดนึงนะครับเพื่อให้เราแบบทนทานนะไม่ตายง่ายนะครับ โอเคแล้วมาข้อสุดท้ายครับผม อ่ะไอตอนนี้ผมพูดว่าเข้าใจในอาชีพและเพิ่มความเพิ่มความได้เปรียบแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วมันมาเชื่อมโยงข้อสุดท้ายพอดีที่ผมพูดไปแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่สวมใส่ เราเลือกอุปกรณ์ที่สวมใส่ให้เข้ากับตัวเอง และทีนี้พอเลือกอุปกรณ์สวมใส่เสร็จปั๊บ มันจะเชื่อมโยงกับทุกข้อเลยครับ อ่า อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างเช่นพจน์ครับ พจน์เนี่ยบางคนบอกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ สามารถตีกบได้แล้วจริงไหมล่ะ ใช่ไหมแต่บางคนบอกว่าผมไปตีกบแล้วผมโดนตีทีนึงนี่ผมทะลุทะลวงมากเลย ผมเจ็บมากๆทำไมทำไมคนอื่นเขาดูเหมือนว่าตีสบายสบายจังเลยทั้งที่เขาเวลเท่ากัน เวลเท่ากันกับผม อ่า ประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งบอกเลยว่าเขามีเทคนิคครับ ก็คือบางคนอาจจะใช้แค่ Dragon Claw แล้วก็ใช้ชุดก็แค่ชุดธรรมดานะครับ ประมาณนั้นแหละ พวกชุดอย่างเช่นพวกชุด auto หรือไม่ก็บางคนอาจจะเดือดหน่อยก็คือไปเลือกใช้อีล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะไรอย่างเงี้ย เวลาโดนตีมันจุก มันจุกมากนะครับ แล้วทีเนี้ยเราทำไงล่ะ ของเสริมบางทีบางคนจะแนะนำไปชิ้นนู้นชิ้นนี้ยังนะครับผม หรือไม่บางทีก็มีช่องเจ้าชายนะที่บอกว่าใช้เป็น Knight of Royal นะครับ ก็คือมันก็จะตีแรงนะครับ แต่ด้วยข้อเสียของมันเนี่ยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราเลือกอะไรที่เหมาะสมกับตัวเอง และเหมาะสมกับเวลของเรานะ ตอนนั้นดีฟ่านะครับ เหมาะสมยังไงเหรอ ตอนนี้ผมเริ่มเวลของพจน์ครั้งแรกครับ ผมเลือกอุปกรณ์ที่ไม่เข้ากับตัวเอง และทำให้มันเนี่ยไปค่อนข้างยาก เพราะตอนนั้นผมยังไม่ค่อยรู้จักอะไรเกี่ยวกับพจน์เลยนะครับ แต่ณปัจจุบันผมรู้จักพจน์ประมาณปานกลางและเพราะผมยังไม่แตกฉานนะครับ <laughs> ยังไม่รู้ถึงแตกฉาน ผมก็เลยใช้เป็น เอ่อ เป็นออริสเกลซึ่งมี buff ต่อเราโจมตีนะครับ มี buff ว่าให้เราสามารถหลบหลีกเพิ่มเติมได้ เป็นอะไรที่ดีครับ เพราะว่าเราสามารถหลบกบได้เรื่อยๆ แล้วเราตีกบได้สบายมาก บอกเลยนะครับ ใครที่เวลร้อยสี่สิบ ที่หาที่เวลสำหรับพจน์ไม่ได้ แล้วเราคิดไม่ได้ว่าเราจะไปเวลที่ไหน เราเวลที่กบ เราใช้ออริสเกล จะถือจะใส่อะไรก็ได้ แต่เลือกออริสเกลไปก่อนนะครับ และชุดที่แนะนำเนี่ยก็น่าจะเป็นชุดสายพวกแทงตระกูลแทงนะครับ ก็ชุดที่ผมแนะนำจะเป็นชุด เอ่อ เป็น Dragon Moon นะครับ ทำไมต้องเลือก Dragon Moon พี่อย่างอื่นได้ไหม ก็อย่างอื่นที่มีเราก็สามารถที่จะไปเลือกชุดจอมโจรก็ได้ เพราะว่าตอนอัพสุดแล้วอ่ะ อัพสุดแล้วมันมีเพิ่มหลบหลีกนะครับ ประมาณอย่างละ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ แต่มันค่อนข้าง drop ยากใช่ไหม ผมเจอคนอยู่นะครับว่าเห็นผมใส่ชุดเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ มันอยู่ในตัวนักแปรธาตุของผมอ่ะ คือผมไปเดินผ่านเดินผ่านเมืองไปหาคุยคนเล่น แล้วเนี่ยผมใส่ชุดตัวนี้อยู่อ่ะ เนี่ยเป็นชุดจอมโจรนะครับ ผมใส่ชุดตัวนี้อยู่ แล้วเขาขอผมนะครับ ผมก็บอกเขาว่าผมให้ไม่ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยผมใช้อยู่กับนักแปรธาตุ ซึ่งมีแค่ชุดเดียวที่ผมใส่อยู่ และเป็นชุดที่ผม drop มาเองด้วย ผมใช้เวลา drop นานมากครับกว่าจะได้รู ผมก็เลยบอกเขาว่าผมใช้อยู่ครับ ผมไม่สามารถให้ได้ เขาก็ยังตื้อนะว่าจะแลกชุดกับเขาไหม ผมก็บอกว่าไม่แลกนะครับ เพราะว่าผมต้องใช้นะ คือ ถ้าอยากได้ก็ต้อง drop เอานะครับ ลอง drop ดูมันไม่ยากหรอก แต่มันจะวิ่งนานหน่อย เพราะว่ามัน drop ค่อนข้างยากนะครับ โอเคสำหรับสี่ข้อมันก็น่าจะจบง่ายๆแค่นี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมแหม ผมยกตัวอย่างให้เยอะเลยงงกันหรือเปล่าครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะพยายามปรับความเข้าใจกันไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวสักวันมันก็เข้าใจเองนะครับผม แต่หลายสิ่งหลายอย่างถ้าคลิปหน้าวันๆทำอะไรกันเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเหมือนกันก็ ผมจะเอาเรื่องตัวเองมาอัปเดต แล้วก็ คุยเรื่องที่ว่าน่าสนใจแล้วกันนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามชมได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมขออนุญาตไปคิดก่อนแล้วก็มานั่งอัพเวลการผลิตให้ไกลตัวนักไปท่านี้ก่อนเถอะโคตรเยอะเลยงั้นครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีฝ่านะฮะสำหรับคลิปนี้ bye bye ฮะ bye bye หน่อยเร็ว เออ นั่นแหละ
แค่อยากให้เธอรู้ว่าฉันไม่ได้ดีไปกว่าใคร yeah ฉันไม่ได้ปิดอะไรไว้ ใจฉันมันยังคงเหมือนเดิมแค่อยากให้เธอรู้